เชิญทุกท่านเลยครับร่วมสนุกกันนะครับ เพลงต่อไปครับ
ซ้ายอีกทีนะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายอีกทีครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายคราวนี้ต่อเนื่องนะครับขวา ซ้าย ขวาซ้ายขวาอีกทีนะครับต่อเนื่องนะครับ ขวา ซ้าย ขวาซ้ายขวาคราวนี้ต่อเนื่องบวกกันเลยนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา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  ซ้ายขวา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  ซ้ายขวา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 นี่เราเพิ่มไปนะครับ อันนี้ตอนขวาซ้ายตอนซ้ายขวาซ้ายนะครับซ้ายขวาเป็นย่อเข่านะครับ ดีนะครับ หลังจากที่ซ้ายขวาแรกแล้วนะครับเป็นซ้ายเป็นยืดนะครับงอ ยืด ดีนะครับ ซ้ายขวาเห็นไหมฮะ ซ้ายอีกทีครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายต่อเนื่องครับขวาซ้ายเหมือนกันเช่นกันครับขวาเป็นยืด งอปล่อย อันนี้บวกกันนะครับซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาเวลาเต้นนะครับจัดระเบียบร่างกายนะครับ upper body still and lower เป็น move นะครับ move your body ช่วงล่างนะครับคือมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ อย่างเงี้ย
ต้องเอาขา
ค่ะออกแค่เอวช่วงล่างแค่นั้นนะครับแล้วก็เวลาเต้นทำแบบหน้าท้องนิดนึงนะครับ เก็บก้นเวลาเต้นคือไม่ใช่แบบ อย่างเงี้ยจะไม่ได้คือถ้าคุณจัดระเบียบร่างกายยืดตัวขึ้นปุ๊บมันจะออกได้เองอัตโนมัติมันจะ control ร่างกายได้ ง่ายๆนะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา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  ซ้ายขวา ซ้ายขวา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  ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเข้าตัวอยู่ครับ
ไม่ค่ะชิเมง ขนาดเต้นแล้วลืม
ให้เวลากับมัน
วันนั้น
ซ้ายขวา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 
Two, three,
ดีมากไปเรื่อยๆครับ
four, and 1, 2, 3, 4, and 1, 2,
ไปครับช้าๆอยู่นะครับ
2, 3, 4, and 1, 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 2, 3, 4, and 1.